CGNTV.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life กับผมศาสนาจารย์อภิชาติ พูลศักดิ์วรสาร Living Life รายการที่ทำให้ชีวิตมีชีวิตดังคำพูดที่ว่าเมื่อปลาอยู่ในน้ำมีชีวิตฉันใดเมื่อคุณอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าก็มีชีวิตฉันนั้น วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวจากพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมโยบ บทที่ 9 ข้อ 11 ถึงข้อที่ 24
โยบ บทที่ 9 ข้อ 11 ถึง 24
ดูเถิด พระองค์ทรงผ่านข้าไป และข้าหาเห็นพระองค์ไม่ พระองค์ทรงเลยไป และข้าหาได้สังเกตไม่ ถ้าพระองค์ทรงฉวยไป ผู้ใดจะห้ามพระองค์ได้ ผู้ใดเล่าจะทูลพระองค์ว่า พระองค์ทรงทำอะไร พระเจ้าจะไม่ทรงยับยั้งพระพิโรธ เหล่าสมุนของราหับต้องสยบใต้พระองค์ แล้วข้าจะตอบพระองค์ได้อย่างไร จะเลือกถ้อยคำอะไรมาโต้ตอบพระองค์ แม้ข้าเป็นฝ่ายชอบธรรม ข้าก็ตอบพระองค์ไม่ได้ ข้าจะต้องวิงวอนองค์ตุลาการของข้า ถ้าข้าร้องทูล และพระองค์ทรงตอบข้า ข้าก็ไม่เชื่อว่าพระองค์ทรงฟังเสียงของข้า เพราะพระองค์ทรงขยี้ข้าด้วยพายุ และทรงเพิ่มบาดแผลแก่ข้าโดยไม่มีเหตุ พระองค์จะไม่ทรงให้ข้าได้พักหายใจบ้าง แต่ทรงให้ข้าเต็มด้วยความขมขื่น ถ้าเป็นการประลองกำลัง พระองค์ก็แข็งแกร่ง ถ้าเป็นเรื่องการพิพากษา ผู้ใดจะเรียกพระองค์ขึ้นศาลได้ แม้ข้าเป็นฝ่ายชอบธรรม ปากของข้าจะกล่าวโทษข้า แม้ข้าดีพร้อม พระองค์ก็จะทรงพิสูจน์ว่าข้าผิด ข้าดีพร้อม ข้าไม่ใยดีในตัวเอง ข้าเกลียดชีวิตของข้า เพราะฉะนั้นข้าจึงว่า ก็เหมือนกันหมด พระองค์ทรงทำลายทั้งคนดีพร้อมและคนอธรรม เมื่อภัยพิบัตินำความตายมาฉับพลัน พระองค์ทรงเยาะเย้ยความวิบัติของผู้ไร้ผิด พระองค์ทรงมอบแผ่นดินโลกไว้ในมือคนอธรรม พระองค์ทรงปิดตาบรรดาผู้พิพากษาของโลก ถ้าไม่ใช่พระองค์แล้วผู้ใดเล่า
โยบคร่ำครวญต่อพระเจ้า เขา เข้าใจและตระหนักว่าตัวเขาเองไม่ได้ผิดในข้อที่ 17 ข้อ 17 เขียนอย่างนี้บอกว่าพระองค์ทรงเพิ่มบาดแผลแก่ข้าโดยไม่มีเหตุ ในกรณีนี้เขาไม่ได้ผิดบาป ไม่มีเหตุที่เขาจะเจอความทุกข์แบบนี้แต่เขาเจอ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกท้อมากเขารู้สึกว่าพระเจ้าทรงขยี้ด้วยพายุ พระเจ้าขยี้เขาด้วยพายุนี่คือความเครียดในขณะนี้ที่โยบเขาไม่เข้าใจนะครับ เขาพูดถึงเขาขมขื่นมากในข้อที่18แล้วข้อที่21เขาพูดว่าเขาเกลียดชีวิตตอนนี้เขาไม่ใยดีต่อชีวิตว่าจะอยู่หรือจะตายเขาเกลียดชีวิต นะท่ามกลางความทุกข์เช่นนี้ เขารู้สึกว่าพระเจ้าเป็นคนที่กระทำในข้อที่24ตอนท้ายบอกว่าถ้าไม่ใช่พระองค์แล้วผู้ใดเล่า เขาก็ยังเชื่อว่าพระเจ้าทรงให้ความทุกข์นี้มาแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไม ถึงพระเจ้าให้มาทั้งที่เขาไม่ผิด ก็จริงอ่ะ โยบเองในบทที่1เขาไม่เข้าใจว่าพระเจ้าอนุญาตให้มารซาตานมาขยี้ เขาไม่เข้าใจเพราะเขาไม่รู้ว่าพระเจ้าอนุญาตซาตานมาขยี้ชีวิตเขาในขณะนี้ เพราะฉะนั้นโยบเองไม่เข้าใจเขาก็ท้อนะเขาบอกว่าโอ้โหถ้าพระเจ้าจะพิโรธเนี่ยแม้แต่ราหับเนี่ยยังต้องสยบต่อพระองค์พระองค์ยิ่งใหญ่มาก นะครับเขาโต้ตอบพระเจ้าไม่ได้ เขาได้แต่อะไรครับข้อ15ตอนท้ายบอกว่าข้าจะต้องวิงวอนต่อองค์ตุลาการเขาวิงวอนคือขอพระเจ้าเมตตา วิงวอนคือขอพระเจ้าเมตตาเขาทุกข์มากเขาตระหนักว่าเขาจะไปประลองเขาจะไปสู้เขาจะไป มีคดีกับพระเจ้า ไม่ได้ เขารู้สึกเช่นนั้นแต่เขาก็ไม่เข้าใจ ผมคิดว่า โยบอาจจะ ต้อง ร้องไห้ นะแล้วก็เหมือนกับบทเพลงที่บอกว่า เมื่อชีวิตดังแสงริบหรี่ ขอรำไห้ โปรดสดา ยึดข้ามัน ไม่ล้มลง ยึดมือข้า พระผู้เลิศนำกลับบ้าน โยบไม่เข้าใจเลยเขาเหนื่อยมากเขาอยากจะพักอ่ะในนี้เขาเขียนบอกข้อ18บอกว่าพระองค์จะไม่ทรงให้ข้าได้พักหายใจบ้างเลยเหรอ ผมเชื่อว่าในขณะนี้ในสังคมเราหลายคนก็ทุกข์แล้วก็เหนื่อยกับปัญหาวิกฤตโควิด เหนื่อยเหนื่อยจริงๆข้าร่ำไห้ ข้าทุกข์ยาก ขอพระเจ้าช่วยเพราะฉะนั้นท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากระบายออกมากับพระเจ้าได้ ไม่เข้าใจกับพระเจ้าก็คุยอธิษฐานกับพระเจ้า นะครับ ก็เหมือนอย่างโยบที่ไม่เข้าใจ ก็ระบายก็คุยกับพระเจ้า ให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ท่ามกลางวิกฤตของชีวิตหลายๆครั้งข้างหลายเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก และสำรวจแล้วก็ไม่ได้มีความผิดบาป แต่ข้างหลายก็เจอความทุกข์ ข้างหลายไม่เข้าใจ แต่ขอทรงช่วยข้างหลาย ยังคง เข้าหาพระองค์ วิงวอนต่อพระองค์ให้พระองค์ทรงช่วย ท่ามกลางความ ไม่เข้าใจ ขอพระเจ้าทรงช่วยทั้งหลาย ยังคงเชื่อว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และทรงแสนดี และช่วยทั้งหลายจะค่อยๆเข้าใจขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGNTV Thai และสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับมาทางช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ